เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ทำชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ พื้นที่กว้างขวางเลยหลังนี้พื้นที่ถึง100 ตารางวาครับ เอาไว้จัดสนามหญ้าหน้าบ้านทำสวนหย่อมปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบาย พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบทำประโยชน์ได้เยอะ ตัวบ้านก็หลังใหญ่ครับโครงสร้างดีแข็งแรงไม่แตกไม่ร้าว ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ครับไม่ต้องทำอะไรมาก หรือถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เนี่ยสภาพดีนะครับ ไม่เก่าไม่โทรมใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ ห้องโถงกว้างขวางมากครับ กั้นห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยกั้นเพิ่มได้ แล้วก็มีอยู่แล้ว2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ สวยพร้อมอยู่ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยทำภาพดีทำเลดีเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้100 ตารางวาครับ อยู่บ้านหนองไผ่ศิลา ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น อยู่ซอยรพช.หนองไผ่ศิลาจังหวัดขอนแก่น ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ ราคาเปิดมาที่ 2,590,000 บาทนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ